ทีม Williams สร้างสีสันให้โลกแห่งความเร็วอีกครั้งค่ะ หลังประกาศใช้งานลวดลายพิเศษสำหรับการแข่งขันฟอร์มูล่าวันลาสเวกัสกลางปี โดยนำเสนอดีไซน์ใหม่ที่เรียกว่า All Black เพื่อโปรโมทโรโบ แบรนด์จากผู้สนับสนุนหลักแอตลาเซียน ทำให้รถแข่ง เอฟ ดับเบิลยู สี่สิบเจ็ด ที่ปกติใช้สีน้ำเงินเป็นหลัก เปลี่ยนโฉมเป็นสีดำเกือบทั้งคันค่ะ สำหรับสนามสุดยิ่งใหญ่ที่ลาสเวกัส สหรัฐอเมริกา นอกจากตัวถังสีดำแล้ว Williams ยังเพิ่มลายไฮไลท์สีรุ้งรอบคันรถ ซึ่งทีมระบุว่าออกแบบมาเพื่อสะท้อนถึงแสงสีและบรรยากาศอันโดดเด่นของลาสเวกัสสตริป หนึ่งในไฮไลท์สำคัญของการแข่งขันรอบนี้ค่ะ ลวดลายพิเศษสำหรับลาสเวกัสยังเป็นเทรนด์ที่หลายทีมเตรียมร่วมวงด้วยค่ะ หลังมีรายงานว่าเซาเบอร์และเลสซิ่งบูต่างมีแผนปล่อยลวดลายสำหรับสนามนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งทำให้การแข่งขันรอบสหรัฐอเมริกาแห่งนี้ยิ่งถูกจับตาเป็นพิเศษค่ะ การเปลี่ยนลวดลายในปีนี้ถือเป็นครั้งที่สี่ของ Williams และเป็นครั้งที่สามภายในสี่สนามล่าสุด โดยก่อนหน้านี้ทีมได้เปิดตัวลวดลายพิเศษสำหรับการแข่งขันที่ซิลเวอร์สโตน ใช้ลวดลายแบบปี สองพันสอง ในศึกอเมริกันกลางปี และล่าสุดก็ใช้ดีไซน์สำหรับผู้สนับสนุนกัฟในการแข่งขันที่บราซิลค่ะ สนามลาสเวกัสกลางปีจะเปิดฉากสุดสัปดาห์นี้ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ และแฟนความเร็วค่ะ ต่างตั้งตารอชมโฉมใหม่ของ Williams ว่าจะโดดเด่นบนแทร็กกลางแสงสีของเมืองลาสเวกัสเพียงใดค่ะ ติดตามการถ่ายทอดสด เอฟ วัน ได้ทาง beIN Sports ผ่านทาง True Vision และ beIN Sports Connect ค่ะ
ถ้าคุณชอบความสนุกและความเร็ว อย่าลืมติดตามพวกเรา WE Motorsport